สวัสดีครับผม bankgarmo เกมแคสเตอร์ผมนะวันนี้ก็จะมา reaction คลิปใหม่ของท่าน Alan Becker Animation vs Minecraft มาอีกแล้วผมนะ พี่แกทำไวขึ้นหรือเปล่า ผมว่าผมเพิ่งจะดูคลิปล่าสุดพี่แกไม่นานนี่เองทำไมหลังๆเริ่มคึก <laughs> เช่นเคยครับผมนะ ผมก็ยังคงอยู่ต่างจังหวัดนะ ไม่ได้มีคอมใช้หรืออะไรเช่นเคย จะย้ำทุกครั้งที่ทำคลิปจะได้รู้กันได้ทั่วบางคนยังไม่รู้ก็มีนะต้องย้ำ <laughs> โอเคถ้างั้นก็อย่าเสียเวลาเราไปลอง reaction กันเลยว่าครั้งนี้ท่าน Alan Becker จะมีอะไรเราดูบ้างครับผมนะ โอเคไป โอเคมา อ๋อแล้วก็ไอ้นี้คุณ Alan Becker เขาออกตัว figure นะ คือถ้าเกิดว่าผมไม่อยู่ต่างจังหวัดผมว่าจะสั่งอยู่แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้ <laughs> โอ้ มาแล้วผมนะตัวสีเหลืองพูดตามตรงผมลืมเนื้อเรื่องมันเกือบหมดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง ไอ้พวกนี้ตอนล่าสุดนี่คือมันเคลียร์กันไปแล้วไม่ใช่เหรอก็เลยสงสัยว่ามันยังมีอะไรให้เล่นอีกหรือเปล่า เปิดมาก็เจอตัวเหลืองแบบคาถา ไม่ใช่ว่าเราควรจะต้องไม่ใช้ป่ะ <laughs> ไอ้คาถานั้นนะ เอากลับมาอีกแล้วเดี๋ยวก็มีเหลืองอีกอุตส่าห์เพิ่งจะเคลียร์เรื่องไป นั่นไง นอนอะไรเรา โอ้ โอ้การแข่ง มายคาท กลับมาอีกครั้งเหรอ เมื่อนานมาแล้วเคยแข่งกันรอบนี้มาอีกรอบว้าว ใครเป็นที่หนึ่งครับผมนะ4คนสีฟ้าเขียวส้มหรือแดง โอ้ มีการ ได้ด้วยเหรอนึกว่าเรือ <laughs> รีบไปผมนะใครจะพายไม่ใช่พายเรือนี้พายรถไฟได้ไวที่สุดได้เหรอโอ้นี่มีต่อเป็น ตอนยาวๆนี่แล้วก็เริ่มต่อยกันแล้วผมนะตอนแรกแข่งกันดีๆสักพักเริ่มต่อยกันตามภาษา Animation vs Minecraft อุ้ยโอ้โหไม่ปาระเบิดแล้ว <laughs> สีฟ้าบอกต่อยทำไมให้เมื่อยก็ปาระเบิดก็พอแล้ว <laughs> อย่างเท่แล้วตัวก็นอนสบาย3คนบอกมึงโดนแน่ <laughs> ไปแล้วเว้ยโอ๊ยอ้าวไม่ยอมดูทางครับผมนะ ล่วงลงไปเลยอ๋อแต่ยังอยู่บนรถไฟโอเคนึกว่าล่วงตกรถไฟไปแล้ว <laughs> โอ้ ยังไงหลายคนก็ยังคงตามอยู่ครับผมนะแต่ว่าโอ้เริ่มเข้ามาแล้วโอ้อ๋อจากพายเรือกันเป็นว่ายน้ำแทนตอนนี้อุ้ยหอกโพไซดอนมาทำอย่างนี้ก็ได้เหรอในเกมทำได้ไหมไม่แน่ <laughs> ไม่ทันครับผมนะคนอื่นไม่มีหอกโพไซดอนโอ้โหแล้วบินข้ามมาได้เหรอ โอ้โหทาซานโอ้ล่วง สีแดงแลดูค่อนข้างแย่ครับผมนะคนอื่นเขาโชว์ไปแล้วแต่ว่าสีแดงไม่ค่อยโชว์เท่าไหร่โอ้สีส้มนี่ไงสีส้มใช้ความ genius เป่า เพื่อเอาแรงโน้มถ่วงเข้ามาแซงได้อ้าวยังไม่แซงสีเขียวอยู่หน้าโอเค โอ้โหแล้วใช้พลุได้เหรอแต่เท่ดี <laughs> โอ้คันเบ็ดกลับมาแล้วผมนะอาวุธเทพของซีรีส์นี้คันเบ็ด นี่พุ่งเข้ามาโอ้โหอะไรโอ้โหโคตรเร็ว มาดึงมาเด็กหลายคนก็เริ่มจะพายตามมาแล้วผมนะกลายเป็นศึกสีเศร้าโอ้โหสีส้มนี่พลิ้วมากใช้ประทัดได้พลิ้วมาก แล้วกลับขึ้นรถไฟอ้าวสีเหลืองสีเหลืองบอกตัวไม่ยุ่งเป็นกรรมการเอหรือเปล่า อ๋อมีทางแยก จะไปทางไหนเหรอเลือกได้เหรอโอเคใครจะเลือกไปทางไหนได้บ้าง เป็นผมก็ขึ้นข้างบนไว้ก่อนข้างล่างไม่ค่อยปลอดภัยรู้สึกก็ยังตบกันอยู่ น่าจะแยกกันไปใช่ไหมคนหนึ่งขึ้นคนหนึ่งลง สองขึ้นสองลงโอเค อันไหนจะยากง่ายกว่ากันเรายังไม่รู้ว่าผมนั้นแต่นี่มันระทึกมากเลยเนี่ยเป็นการแข่งรถไฟที่ระทึกที่สุด <laughs> ทำไมมันต้องระทึกขนาดนี้เพลงอะไรนี่คือแบบเหมือนโดนกับ Final Boss โอ้ แล้วก็มีการกระโดดขึ้นนี่มันได้แล้วโอ้โหโคตรเร็วอ๋อโอเคทิ้งรถไฟไปก่อนเดี๋ยวค่อยเสกขึ้นมาใหม่ <laughs> เนี่ยโหทาซานส้ม ทาซานส้มมาแรง นี่ข้างล่างนี้เป็นถ้ำน้ำแข็งอะไรแบบนี้ป่ะ แลดูเท่ดีผมนะโอ้ อะไรนี่เนี่ยใช้เรือดีกว่าสไลด์ตามน้ำแข็งใช่ไหมจะเร็วกว่า นี่ดูความพลิ้วมันลื่นมันลื่นโอ้โหสีฟ้าบอกว่าว่างดิ จัดไปเปลี่ยนจากแข่งรถไฟเป็นแข่งเรือกันแล้วผมนะ พายเข้าไป โอ้ เอาอะไรมานี่เนี่ยโอ้ขุดอะไรอ๋อโอ้โห กระสุนหิมะโคตรรัว ทำไมมันระทึกขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> โอ้ทางข้างบนนี่แลดูไม่ง่ายครับผมนะนี่มันอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหใครเป็นคนทำทาง แต่มีไอเทมโกที่สุดในเกมพวกผมนะก็คือเบ็ดตกปลา แต่ว่าสีส้มก็มีประทัดเหมือนกัน ผู้ใช้ประทัดปะทะผู้ใช้เบ็ดตกปลาใครจะเป็นผู้ชนะ ระหว่างไปก็แน่นอนต้องดวลกันผมมันไปข้างหลังแล้วก็กลับมาข้างหน้ามาข้างหลังแล้วมาข้างหน้าใช่ไหมอย่างเท่อะอุ๊ มาเจอสะพานนะผมนะ มันจะมีอะไรหรือเปล่าสะพานโอเคเปลี่ยนเป็นรถไฟต่อโอ้โห ทั้งสองคนคิดเหมือนกัน นี่มันระทึกจริงๆนะเนี่ยโอ้โอ้หน้าไม้ประทัดโอ้ยิงอย่างนี้เหรอโอ้สีแดงหูกิ้งเลยยิงอย่างนี้ สีแดงจะต้องปลุกเขาเรียกว่าอะไรปลุกเลือดปีศาจตอนแรกๆกลับมาอีกครั้ง <laughs> โอ้เอาอะไรมาขี่ม้าเลยเหรอ ป้าดเอ้ยอะไร พูดถึงเราก็ไม่ค่อยได้เห็นม้าในซีรีส์นี้เท่าไหร่นะพอเราคิดดู <laughs> สีม้าข้ามไปแล้วผมนะสีฟ้าทำไงโอ้มีน้ำยาอะไรน้ำยาวิ่งเร็วมีด้วยเหรอ <laughs> ดูนี่อุ้ยน้ำยา The Flash The Flash วิ่งเร็วกว่าม้าโอ้โห มันระทึกจังวะ <laughs> เพลงมันระทึกมาก โอ้ วิ่งไปแล้วผมนะวิ่งไปไหนวะเนี่ย โอเค ตัวสองคนนี้แข่งปกติครับผมนะแข่งรถไฟคนนั้นมันแข่งอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้คันเบ็ด ปลาด้วยรถไฟ โอ้ มาแล้วผมนะ ไมคาร์ด ไก่ไข่ทำอะไรปลาไปโอ้โอ เอาไก่มาพยุงไว้ ตอนนี้เหลือ3คนสีฟ้าอาจจะตกรอบไปแล้วโอ้อุ้ยขึ้นไปคนเหลือแค่สีแดงแล้ว สุดยอด ขี่ม้าไปแล้วผมนะ สีเขียวบอกสลามโอเคสีฟ้าบอกนี่ก็มีน้ำยาอู้เดอะแฟลช สีฟ้าแม่งเท่มากตอนนี้ครับผมนะ <laughs> โอ้โห สีเขียวใช้วิธีการสลามเด้งเด้งไปเรื่อยผมนะสีฟ้าเดอะแฟลชสีส้มนี่ใช้จรวดพุ่งมา ดวลกันอีกครั้งแต่ละคนก็มีไอเดียของตัวเองสุดยอดมาก โอ้โห ปลาโอดเดฟู ถึงเส้นชัยแล้วโอเคสีเหลืองบอกมาเร็วเหวี่ยงเท สีเขียวดึงเข้ามาเตะสีส้มสีฟ้าก็กอดสีส้มแต่สีส้มยังมีประทัดบินกลับมาได้ slow motion ใครเป็นผู้เข้าคนแรกอู้โอ๊เป่าประทัดออกมาสีแดงบอกกูได้แล้วอู้ อย่างนี้ต้องดูภาพช้าผมนะใครกันมองไม่ออกดีๆใครส้มป่ะ เอ๊ะ ดูไม่ออกอะ <laughs> slow แล้วก็ยังไม่รู้ผมนะใครชนะสีเหลืองจะว่าไง อ้าว <laughs> หรือเท่ากันหมดเลย <laughs> อะสีเขียวแล้วไม่ตูตาเอายุ่งอะไรตูตาหากตูตาหากสีแดงบอกตู้เว้ยสีฟ้าบอกเดี๋ยวนี่ตูเดอะแฟตตูเร็วสุดฮะเกี่ยวอะไรอ่ะนี่ตัวมีไอ้นี่แกนี่ระเบิดเอา <laughs> ตีกันเองสีเขียวบอกของตูเดี๋ยวยุ่งอุตส่าห์ทำไว้ที่1ที่2ที่3ผมนะที่คนอย่างที่1หมดเลย <laughs> ที่หนึ่งไม่หมดจบไป เสกได้ไปกลัวอะไรบ้าเขาแข่งกัน <laughs> ใช่ไหมเป็นผมผมก็ไม่ยอมรับแข่งมาขนาดนี้จะให้ที่หนึ่งทุกคนได้อย่างไร <laughs> โอ้มีตุ๊กตาด้วยเหรอ โอ้ตอนแรกนึกว่ามีแค่ figure ที่มีตุ๊กตา Animation vs Minecraft ด้วย โอเคผมนะคือการ reaction การแข่ง Minecraft รถไฟ ที่ระทึกที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับผมนะอะไรจะขนาดนั้น <laughs> แต่ว่าโหย ก็เราจบ ศึกใหญ่เขาเรียกว่าอะไร arc ใช่ไหม saga หรืออะไรสักอย่างเราจบภาคการดวลกับเจ้าปีศาจไปแล้วตอนนี้ก็น่าจะเป็นตอนชิวๆไปเรื่อยๆก่อนที่จะเข้าสู่บทใหม่เจอบอสใหม่อะไรแบบนี้ไทยผมเดาเนื้อเรื่องของ Animation vs Minecraft นะก็น่าสนใจครับผมนะตอนนี้ก็ชิวๆกันไปก่อน แต่ว่าโหแต่ละคนนี้ก็สีเขียวเป็นตกปลาสีส้มใช้ประทัดแต่ละคนก็งั้น ลูกไม้ของตัวเองเด็ดๆออกมาครับผมนะ ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีแล้วคือเพลงมันจะระทึกทำไมมันก็แค่แข่งกันเล่นๆ ไม่ค่อยเข้าใจแต่ที่ผมบอกไปผมนะ figure ตุ๊กตา ผมถ้าเกิดใครไม่รู้ก็ผมเคยสั่งเสื้อมาแล้วรอบหนึ่งแต่ figure ตุ๊กตาก็อยากได้แต่เสียดายผมไม่ได้อยู่บ้าน สั่งไปก็คงไม่ได้รับ <laughs> ต้องรอผมกลับไปก่อนจะไม่รู้ตอนไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีก็แล้วกัน แต่ว่ามันมากผมนะเช่นเคยไม่ใช่บริษัท Minecraft ของท่านอลันเบเกอร์ แต่ก็โอเคผมนะขอบคุณทุกคนที่ตามชมถึงตอนนี้ผมนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสนับสนุนงานให้ผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผม reaction อะไรแบบนี้กดไลค์กันเยอะผมนะอยากให้ผม reaction อะไรต่อก็ทิ้งไว้ก่อนเป็นล่างได้ผมนะก็อย่าลืมว่าผมอย่างที่ผมบอกไปว่าผมยังไม่สามารถ cast เกม เพราะว่ามีแค่มือถือไม่มีคอม ดังนั้น cast เกมไม่ได้แต่ reaction ยังพอไหวที่จะทำต่างจังหวัดนี้ผมนะดังนั้นใครมีอะไรน่าสนใจก็บอกผมได้กับคอมเมนต์ก็แล้วกันเผื่อมาทำ reaction ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากจะทำอาทิตย์ละคลิปนะ <laughs> เอาจริงก็มีอย่างอื่นต้องทำเยอะแต่ว่า อาจจะพอไหว <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปก่อน goodbye good night.